ພໍ່ແມ່ເປເຂົ້າแนวนี้ทุกปี ລ້ຽງລູກเนาะ ລ້ຽງเปียจนใหญ่ ແບບເບຍແລ້ວບໍ່ແພ້เนาะทุกคน ມາໃສ ມາໃສມື້ນີ້ນະ ສະບາຍดีอ้ายเอื้อยน้องเมิดทุกคนเนาะ เฮามาพบกันอีกแล้วเนาะ ในช่อง Meepeer สาวอาข่าผู้ดอยเนาะทุกคน มื้อนี้เปียจิมาเปข้าวเนาะ ข้าวที่ เพราะว่าข้าวได้ตีหมดแล้วเนาะทุกคน แต่ก็บางครอบครัวยังบ่แล้วเทื่อเนาะ แต่ก็ครอบครัวเปียมันหลายคนแด่ มีพ่อมีแม่ แล้วก็มีน้อง แล้วก็มีอ้ายแด่เนาะ มาช่วยกันตี ได้ 4 มื้อแล้วก็แล้วเนาะทุกคน แต่ก็บางครอบครัวยังบ่แล้วเนาะทุกคน อันน่ะ อ้ายอยู่ฟากนี้เนาะ ยังบ่แล้วเทื่อเนาะทุกคน ยังกองปลายพุ้นเนาะ ยังอีกกองหนึ่ง แล้วก็กองหนึ่งหั้นกำลังตีเนาะ แต่ก็ยังบ่หมด แล้วอยู่พุ้นทุกคนเนาะ ไกลๆ เนาะทุกคน ที่เปียเปข้าวนี้จะบ่ไปฮอดเฮือนเนาะทุกคน เพราะว่าสิจ้างรถใหญ่มาตั้งเนาะ เพราะว่าจิไปฮอดเฮือนมันก็ไกลเนาะ 2 ชั่วโมงเนาะทุกคน 2 ชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ คันเฮาย่างมาเนาะ ก็เลยว่าจิเปเป่าข้าวนี้ไว้อยู่แคมทางเนาะ แต่ก็ดีเนาะ แบบทางรถก็มอเนาะ บ่ได้มาไกล แต่บางครอบครัวมันก็ไกลเติบเนาะทุกคน คืออยู่ฟากนี้กับอยู่ฟากนั้นก็มีเนาะ แต่ก็ฟากนั้นบ่เห็นเนาะทุกคน ทางหลังป่า ทางหลังภูนี่แหละเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่เนาะทุกคน เขาเจ้าได้ขนเป่าข้าวไกลเนาะ แต่ก็เปียโชคดีไปเนาะ อีพ่อได้เฮ็ดไฮ่อยู่แคมทาง ก็เลยว่าบ่ได้เปไกลเนาะ แต่บางครอบครัวเขาเจ้าไกลๆ เนาะทุกคน จะได้เปมาตามภูนี่แหละเนาะ ทางรถก็อยู่ฟากนั้นเนาะ มอๆ นะ อยู่ทางหลังภูไฮ่ตัวนี้แหละเนาะ ไฮ่เปียนี่แหละเนาะทุกคน ก่อนเปียจิเปข้าวเนาะ เปียจิพาทุกคนไปเบิ่งอุปกรณ์การตีข้าว เนื่องจากว่าเปียบ่ได้พาทุกคนมาเบิ่งในยามตีข้าวเนาะ เพราะว่าเปียบ่ทันได้มาเนาะ พ่อแม่ก็มานอนไฮ่ แล้วก็เปียก็จะได้ไปเฝ้าสวนเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้มา ฉะนั้นตอนนี้เปียจิพาทุกคนไปเบิ่งแต่ละอย่างเลยเนาะ อุปกรณ์การตีข้าวเนาะทุกคน ไปเลยเนาะ ตัวนี้เนาะ เวลาเฮาตีข้าวเนาะ ทุกคนอยากฮู้บ่ว่าใช้แนวใดเนาะ เดี๋ยวเปียจิสาธิตให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ทุกคนเนาะ สมมุติว่าเฮาจับแนวนี้เนาะ เฮาเหยียบอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคน มันมีบ่อนเหยียบเนาะ แล้วก็เฮาเหยียบอยู่บ่อนนี้ แล้วก็ตีแนวนี้เด้อทุกคนเนาะ เวลาตีข้าวมันสิง่ายเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไม้ตอกตอกตอก มันสิยากเนาะ เฮาฟาดเทื่อนี้ ฟาดแนวนี้ ฟาดแนวนี้ มันก็หล่นไวเนาะทุกคน ฉะนั้นหลังจากแล้วตัวนี้เนาะทุกคน อุปกรณ์ต่อไปเนาะ คือตัวนี้เนาะทุกคน ไม้ยาวๆ เนาะทุกคน แต่ตัวนี้ผู้อื่นถือบ่ได้เด็ดขาดเนาะ เวลาตีข้าวเนาะ แต่ตอนนี้ตีข้าวแล้วแล้วถือก็ได้เนาะ แล้วก่อนที่ไปเปิดกองข้าวที่เฮากองไว้ยาวๆสูงๆเนาะทุกคน โตนั้นผู้หญิงก็ขึ้นบ่ได้เนาะ ต้องแม่นผู้ชายเท่านั้นเนาะทุกคนที่ขึ้นได้เนาะ มันเป็นความเชื่อถือเนาะ เผ่าเปียมันเชื่อถือแนวนั้นเนาะทุกคน แล้วจะได้เอาลงมัดข้าวแบบนี้เนาะทุกคน อันนี้เด้อทุกคนเนาะ บ่ได้โปะตัวอื่นเนาะ ตัวนี้เด้อเนาะ อยู่อ้อมตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เอามาแบบ เอาลงมาแบบสางมัดเนาะทุกคน แต่ต้องแม่นผู้ชายเท่านั้นเนาะ เปียเสียดายสุดๆเนาะที่มื้อนั้นบ่ทันมา แล้วก็พาทุกคนเบิ่งบ่ได้ แต่ก็เปียจิเว้าประวัติคืนหน่อยนึงเนาะทุกคน แล้วก็หลังจากเฮาเอาลงมาเนาะ เฮาก็จิเว้าว่า จิเว้าภาษาอาข่าเด้อทุกคน จิเว้าว่า เจอ เจอ เจอเนาะทุกคน มันจิตลกหน่อยนึงโต แต่ก็จิแปลภาษาลาวนี้ ความหมายก็คือให้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเนาะ ข้าวของเฮาเนาะทุกคน ให้มันได้หลายๆเนาะ ความหมายของมันเนาะทุกคน เป็นแบบนี้เองเนาะทุกคน แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปเนาะทุกคน <coughs> ทุกคนเนาะ ตัวนี้หลังจากเฮาตีจับอยู่บ่อนนั้นแล้ว เฮาฝากอยู่ ตีตัวนั้นบ่ล้มหมดเนาะ เฮาต้องเอาไม้ตัวนี้ทับเนาะทุกคน หลังจากเฮาเอาข้าวโลนอีหยังหมด ตัวนี้ยังบ่ได้ตาเซาเป่าเทื่อเนาะ เพราะว่าเป่าหมดเนาะ มื้อวานนี้ก็เลยว่าเอาลงแนวนี้เนาะทุกคน อันนี้เป็นหวีเนาะ ที่หวีข้าวเนาะทุกคน เพื่อให้ข้าวที่บ่เต็มหน่วยเนาะ หรือว่าข้าวลีบเนาะทุกคน ตัวนี้เนาะ ให้มันหวีออกเนาะ แล้วอยู่บ่อนนี้ อันนี้หวีแล้วเนาะทุกคน ทุกคนเห็นบ่เนาะ ตัวนี้มีแต่เหลือแต่ข้าว ข้าวที่เต็มหน่วยเนาะ แล้วทุกครั้งเนาะ ทุกครั้งเนาะทุกคน ก่อนจิเปไปบ้านเนาะ ก่อนจิเปไปบ้าน ต้องหวี เอาตัวนี้หวีเนาะ เปียก็บ่เป็นเนาะทุกคน เปียก็บ่เป็นเนาะทุกคน แต่ก็เปียจิให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เปียก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่ก็บ่เป็นเนาะ แต่โดนแล้วเนาะ มันหวีมาทางนี้เนาะ เป็นแนวนี้เด้อ แล้วเอาตีนเขี่ยเขี่ย แต่ตัวนี้หวีแล้วเนาะ เปียเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งน้อยเดียวนี้ซื่อๆเนาะทุกคน เป็นแนวนี้เด้อ แล้วก็เขี่ยออก เขี่ยเข้า เขี่ยออก เขี่ยเข้าเนาะ จนกว่าจิแล้วอันนี้หมดเนาะ แล้วก็ก่อนจิตัดใส่เป่าเนาะ เฮาจะได้เป่าออกสามเทื่อเนาะ เขี่ยขึ้นไปฮอดอยู่พุ้นเนาะ ก็เขี่ยขึ้นมา เขี่ยขึ้นไป สามฮอบ แล้วก็จั่งใส่เป่าเนาะ แต่ก่อนที่ใส่เป่าเนาะทุกคน มีอุปกรณ์ที่สำคัญอันหนึ่งเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือทุกคน เวลา ຈີໃສ່ເປົາເນາະທຸກຄົນ. ເວລາຈີໃສ່ເປົານີ້ ເຮົາເອົາຖ້ວຍ ຄືງ່າຍໆເນາະ ເອົາຖ້ວຍເອົາຫຍັງຕັດບໍ່ໄດ້ເດັດຂາດເນາະ ເຜົ່າເປຍເນາະ ຕ້ອງແມ່ນໂຕໂກເທົ່ານັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ພາສາລາວເປຍບໍ່ຮູ້ເດີວ່າຈິເອີ້ນແນວໃດເນາະ ແຕ່ພາສາອາຂ່ານີ້ເອີ້ນວ່າໂຕໂກເນາະທຸกคน. ແລ້ວວິທີໃສ່ມັນກໍມີວິທີຄືກັນເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາຢາກໃສ່ແນວໃດ ໃສ່ມະຍຸມະຍະແນວນີ້ບໍ່ໄດ້ເດັດຂາດເນາະ ເวลาຕີເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ ເຮົາຈະໄດ້ເຮັດລະອຽດເນາະທຸກຄົນ. ຕ້ອງແມ່ນຫົວປິ່ນມາທາງເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍເຮັດແນວນີ້ເດີທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍໂຕນີ້ເນາະ ເวลาເຮົາຈັບເຂົ້າຢູ່ພີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງເວົ້າຄຳວ່າ ເຈີ ເຈີເນາະທຸກຄົນ ເຈີຊູເຈີ <laughs> ທຸກຄົນ ເພື່ອໃຫ້ເຂົ້າຫັ້ນໄດ້ຫຼາຍເນາະທຸกคน. ຕ້ອງເວົ້າແນວນີ້ເດີ ອັນນີ້ສາທິດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຊື່ໆເນາະ. ເວລາເຮົາກອງເຂົ້າ ຫຼືວ່າເຮັດຫຍັງກໍແຕ່ ເມັດເຂົ້າເນາະ ທີ່ເຮົາກຳລັງຈັບຢູ່ ຫຼືວ່າກຳລັງເປຢູ່ເນາະ ມັນຕົກຈາກດິນເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງເວົ້າຄຳວ່າ ເຈີ ເຈີ ເຈີເນາະທຸกคน ເຈີ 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 ແບບເສຍໃຫ້ເມັດໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພີ່ມຂຶ້ນ 10 ເມັດຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບຈະໄດ້ເວົ້າເພີ່ມ ເພີ່ມ ເພີ່ມຕະຫຼອດເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ອັນນີ້ເປັນຄວາມເຊື່ອຖືອັນໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງເວົ້າທຸກຄອບຄົວເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍສຸດເນາະ ຕອນນັ້ນເປຍພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວຕອນນີ້ກະອຸປະກອນການຕີເຂົ້າກໍໝົດເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ພວກເປົາອີ່ຫຍັງແທ້ກະປົກກະຕິຢູ່ແລ້ວເນາະ ໂຕນັ້ນບໍ່ເວົ້າ ແຕ່ກະຫຼັກໆທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ເປຍທີ່ພາທຸກຄົນເບິ່ງຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວອຸປະກອນທີ່ຈິເປເຂົ້າເນາະ ເປຍກໍຈິໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ອຸປະກອນການເປເຂົ້າເນາະ ໂຕນີ້ທັນສະໄໝແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຕอนนี้มีเป่าให้หยิบมาใส่แล้ว ຫົວກໍບໍ່ເຈັບອີກ. ແລ້ວກະສາຍໂຕນີ້ກະເປັນສາຍຢາງເນາະ ຊື້ຕະຫຼາດເນາະ ແລ້ວກໍມາພັນມາເຮັດເອງເນາະ. ແຕ່ກີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ມີຕົ້ນຫຍ້າຊະນິດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ແໜ້ນເນາະ ລອກເອົາແຕ່ເປືອກມັນ ແລ້ວກໍເຮັດແບບນີ້ເນາະ. ປົກກະຕິກໍໃຊ້ໂຕນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ອັນນີ້ເຮັດໃໝ່ເນາະ ຢ້ານເປເຂົ້າແລ້ວຈິຂາດເນາະ ກໍເລີຍວ່າເຮັດໃໝ່. ແລ້ວໂຕນີ້ກໍປົກກະຕິເນາະ ແຕ່ກີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ຢູ່ເຮືອນກໍຍັງມີ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາເນາະ. ໂຕນີ້ອີ່ແມ່ຫຍິບໃໝ່ເນາະ ມັນມີທີ່ປູ່ສັ່ງໃຫ້ເນາະ ສັ່ງໃຫ້ເປໂຕນີ້ສະເພາະເນາະ. ໂຕນີ້ໄມ້ແປ້ງເດີທຸກຄົນເນາະ ໄມ້ແປ້ງທຳມະດາເນາະ. ອັນນີ້ໄດ້ຈາກຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ໆເນາະທຸກຄົນ ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ໆເນາະ. ແລ້ວກະມາເຮັດບາງໆເນາະ ແລ້ວກໍເຮັດໂຄ້ງ ເພື່ອໃຫ້ຄໍເຮົາເຂົ້າຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ແບບນີ້ເດີທຸກຄົນ ຄັນເຮົາບໍ່ເອົາໃສ່ອັນນີ້ເນາະ ມີແຕ່ບໍ່ໃສ່ອັນນີ້ເປແຕ່ໃສ່ ມັນກໍໜັກແບບບໍ່ຖືກຢູ່ບ່າແດ່ເນາະ. ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກເຮົາໃສ່ໂຕນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມັນຖືກຢູ່ຫົວແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເຮົາເປັນແນວນີ້ນະ ຖືກຢູ່ຫົວແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຢູ່ບ່າແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ນີ້ເວລາເຮົາເປເຂົາໜັກ ເຮົາບໍ່ເປມັນກໍບໍ່ຖືກ ແຕ່ເວລາເຮົາເປມັນໜັກ. ສະນັ້ນເຈັບຢູ່ບ່ອນນີ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຈັບຢູ່ບ່ອນນີ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນບໍ່ໃສ່ໂຕນີ້ມັນກໍໜັກແຕ່ຢູ່ຫົວເນາະທຸກຄົນ. ເປັນແນວໃດແລ້ວ ເປຍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເນາະ. ມື້ນີ້ເປຍບໍ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກັບເນາະ ເພາະວ່າມື້ສຸດທ້າຍເປຍໄດ້ມາຢາມໄຮ່ເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວຕອນນີ້ກອງເຂົ້າຢູ່ເທິງນີ້ກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ແຕ່ກໍຍັງມີອີກຢູ່ລຸ່ມເນາະທຸກຄົນ ຈະໄດ້ເປອອກໄປເນາະ. ແຕ່ເປໄວ້ຢູ່ພຸ້ນແດ່ດຽວ ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ຄອບຄົວເປຍເນາະທຸກຄົນ ສ່ວນນີ້ກໍມັນມີຫຼາຍຄອບຄົວ. ເປັນແນວໃດແລ້ວ ເປຍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເດີເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ວິທີເປເຂົ້າຂອງເຜົ່າອາຄາເນາະ ມັນເຂົາໃຊ້ແນວໃດແນວໃດເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ໄປເລີຍ. ຄືວ່າ
ງໍທົ່ວງໍບົວ
ປານີ້ໃຫຍ່ ນີ້ໃຫຍ່ກວ່າປາແດງນີ້.
ບໍ່
ມາກິນໄດ້ທີ່ອັນນີ້ເນາະ.
ໄອ້ຂະລອກນະຍິງ.
ເທ່ລາເຕຍາ ກັນເລີຍ. ທຸກຄົນເນາະ ນ້ອງຊາຍເດີ ເພິ່ນມາເປເຂົ້າເນາະ ເຫຼືອເປົາຍາວເນາະ <laughs> ເພິ່ນວ່າເອື້ອຍບໍ່ແພ້ ຕົວເອງຊິເປໂຕຍາວ. <laughs> ທຸກຄົນເນາະ ເປຍເປບໍ່ແພ້ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ເປຍນ້ຳໜັກບໍ່ຮອດ 50 ໂລເນາະ ເປຍ 48 ໂລ. <laughs> ໂຕນີ້ເນາະ ເປົາເຂົ້າໂຕນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມັນໜັກແຮງເນາະ ເພາະວ່າໂຕມີແຕ່ເຂົ້າທີ່ເຕັມໜ່ວຍເນາະ 50 ປາຍໂລເນາະທຸກຄົນ ເປົາໜຶ່ງເນາະ ປະມານເນາະ. ເປຍບໍ່ແພ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ກໍຕ້ອງໄດ້ອົດເດີ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເປເຂົ້າດົນເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ທຸກຄົນ <laughs> ປ່ຽນລຸກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. <laughs> ພໍ່ແມ່ເປເຂົ້າແນວນີ້ທຸກປີ ລ້ຽງລູກເນາະ ລ້ຽງເປຍຈົນໃຫຍ່ ແລ້ວເປຍແລ້ວບໍ່ແພ້ເນາະທຸກຄົນ.
ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມັນກໍມັນໜັກຕອນເຮົາຈິລຸກເນາະ ມັນລຸກບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ມັນໜັກ ແຕ່ຫຼັງຈາກເຮົາເປຂຶ້ນແລ້ວມັນກໍໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ສະບາຍ ເພາະວ່າມີອຸປະກອນໂຕນີ້ຊ່ອຍເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ ໄວໂພດ ສາມຖ້ຽວນະ ເຮົາໄດ້ແຕ່ສອງເປົານີ້ ເຈົ້າໄດ້ສາມເປົາແລ້ວ.
ໝໍ້ເດ້ອັນນີ້ນະ.
ໝໍ້
ບ່ອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຂົ້າຍັງບໍ່ເຄິ່ງເທື່ອເນາະ ຈິເອົາມາເນາະ ເພາະວ່າຫາກໍໄດ້ເປມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ໂຄດຫຼາຍເລີຍ ມັນຫຼາຍຄອບຄົວເນາະ ບ່ອນນີ້ອັນນ່າ ລົດໃຫຍ່ມາຮອດໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ທາງເນາະ ກໍເລີຍວ່າຜູ້ໃດກໍເປອອກມາຢູ່ພີ້ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນເນາະ ບາງຄອບຄົວກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ນີ້ຢູ່ພຸ້ນກໍເຕັມເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຕອນແລງເປຍຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງອີກເດີ ເພາະວ່າຜູ້ໃດກໍແບບເປອອກມາບໍ່ໝົດເທື່ອເນາະ ຕອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຕັມແຕ່ເຂົ້າເນາະ ມັນມີຫຼາຍຄອບຄົວເນາະ. Nawr paq geur nar nae pi daef muiq-awq. Pi gar civ manr ghae nawr paq. Arlawr mq ngae. ອາກາດບໍ່ມີແດດເນາະທຸກຄົນ ດີແຕ່ບໍ່ມີແດດເນາະ ຄັນມີແດດນີ້ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເນາະ. ໂຕນີ້ເປົາສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ສຳລັບຢູ່ກອງເທິງເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຈະໄດ້ໄປຍັງລຸ່ມເນາະທຸກຄົນ ມີອີກເນາະທີ່ລຸ່ມເນາະ. ໂອ້ຍ ໜັກແຮງເນາະທຸກຄົນ. ສະພາຍໂຕນີ້ເນາະທຸกຄົນ ຢ້ານຝົນຈິຕົກເນາະ ຢ້ານຝົນຈິຕົກ ພໍ່ກັບແມ່ກໍເລີຍວ່າເອົາເຟືອງປົກໄວ້ເນາະທຸກຄົນ. ຢູ່ໃນມີເປົາເຂົ້າເດີ. ອັນນີ້ທັງໝົດ 42 ເປົາເນາະ ອີ່ພໍ່ວ່າໄດ້ນ້ອຍເນາະ ເຮັດໄຮ່ກວ້າງ ແຕ່ກະເຂົ້າ ຕົ້ນເຂົ້າຫ່າງເນາະ ກໍເລີຍວ່າໄດ້ນ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ຢູ່ບ່ອນນີ້ 40 ປາຍ ແລ້ວກະຢູ່ເທິງຫັ້ນ 60 ປາຍເນາະ ເປັນ 100 ປາຍເນາະ ທັງໝົດ. ມາໃສ ມາໃສມື້ນີ້ນະ? ເອົາໄປອື່ນຫຍັງລະ? ເອົາໄປອື່ນຫຍັງ? ທຸກຄົນ ນີ້ໆໆ ກ້ອງ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີໄໝ ສະບາຍດີໄໝ? ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ໂອ້ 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 ລູກຂີ້ດື້ກໍມານຳເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະເນາະ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເຈັບ ເຈັບ. ເຮີ້ຍ ມາໄຮ່ເນາະ ເປຍຂີ່ລົດມາ ມັນນັ່ງມາເນາະ <laughs> ນັ່ງມາຈົນຮອດຢູ່ໄຮ່ເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດຢູ່ໄຮ່ແລ້ວຈັ່ງເຫັນມັນເນາະ. ດື້ສຸດເນາະ ນ້ອຍໆນີ້ນະ ແລ່ນນຳລົດຈັກເນາະ. ໂອ້ ໂຕນີ້ເນາະ ໂຕນີ້ໄກເນາະທຸກຄົນ ຈະໄດ້ຂຶ້ນພູເນາະ. ເມື່ອກີ້ຢູ່ໝໍ້ເນາະ. ໂອ້ຍຢາ ໂອ້ ໜັກອີ່ຫຼີເດີທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະເປເຂົ້າມາໝົດແລ້ວເນາະ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ທຸກຄົນເນາະ ຢ້ານຝົນຊິຕົກເນາະ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງກາງໄວ້ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຕາກບໍ່ທັນເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຕາກເນາະ.
你说后头就别动了，哎呀，个头也个。
ຕອນນີ້ຜູ້ໃດກໍຈິກັບບ້ານແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າແລງແລ້ວ ເປຍເອງກໍຈິກັບບ້ານຄືກັນເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຈິກັບບ້ານ ເປຍຈິພາທຸກຄົນເບິ່ງຮອບໆອ້ອມໆເນາະ ວ່າແຕ່ລະຄອບຄົວເນາະ ໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍໜ້ອຍພຽງໃດເนาະທຸກຄົນ. ຕຶ້ງໆໆເນາະ ໂຄດຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄອບຄົວໜຶ່ງເນາະ. ເຈົ້າຂອງບໍ່ຢູ່ເນາະ ເປຍຈິລັກເປີດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເປົາເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ.
ມັນກໍຄາຍ ມັນກໍຄາຍຢູ່ປະຈານະ.
ທຸກຄົນເນາະ ໂຄດຫຼາຍເລີຍເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຈັກເປົາຮູ້ທັງໝົດນະ?
99.
99 ເປົາ ເປົາໜຶ່ງ <laughs> ຮ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນເຕ້ ບໍ່ແມ່ນຫຼົງຫວາ?
ບໍ່ຫຼົງນະ.
99 ເປົາເນາະທຸກຄົນ ໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຄອບຄົວໜຶ່ງ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າເປບໍ່ໝົດເທື່ອເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າບາງຄົນກໍເຮັດໄຮ່ໄກເນາະ ໄກຈາກຢູ່ທາງເນາະ ກໍເລີຍວ່າໄດ້ໃຊ້ເວລາໃນການເປເຂົ້າອອກມາຢູ່ແຄມທາງເນາະ. ແຕ່ກໍຍັງໄຄເນາະທຸກຄົນ ຄັນທຽບແຕ່ກີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ນີ້ຄັນຮອດຍາມຕີເຂົ້າ ເປເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ ໃຊ້ເວລາເປັນເດືອນ 2 ເດືອນພຸ້ນນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມັກໄປເຮັດໄຮ່ຢູ່ໄກເນາະ ແລ້ວກໍຕອນເປຍຍັງນ້ອຍເນາະ ຕັ້ງເລົ້າເຂົ້າຍາວໆຢູ່ແຄມທາງເນາະ ແລ້ວກໍມາເປໄວ້ ແລ້ວກໍຈັ່ງໝົດພັກຜ່ອນມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ແລ້ວກໍຈີເປຕໍ່ໄປໄວ້ຢູ່ເຮືອນເນາະ. ແຕ່ກໍດຽວນີ້ກໍສະບາຍແລ້ວເນາະ ເຖິງວ່າຕົວເອງບໍ່ມີລົດ ແຕ່ກໍຈ້າງຜູ້ອື່ນໄດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມີທັງລົດແດ່ເນາະ ປີນີ້ນະ ກໍເລີຍວ່າສະບາຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຂໍກຳລັງໃຈແດ່ເດີທຸກຄົນເນາະ ຂໍກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບເປຍສາວອາຄາພູດອຍ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຄົນທີ່ເຂົາເຈົ້າກຳລັງເປເຂົ້າເປນ້ຳເນາະ. ຊ່ວງນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດວຽກໜັກເນາະທຸກຄົນ. ແນວໃດກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເປຍແດ່ເດີທຸກຄົນເນາະ ເພື່ອໃຫ້ກຳລັງໃຈເປຍໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທຸກຄົນເນາະ ພົບກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ບາຍບາຍ.